สวัสดีครับ วันนี้จะมา แนะนำสำหรับคนที่มีปัญหา ผมร่วงผมบางครับ แต่คงไม่รวมพวก คิดว่าจะปลูกผมอย่างเงี้ยนะครับ คือคิดว่าผมจะขึ้น ไม่น่าจะดีขนาดนั้น คือเท่าที่ใช้มาก็ ก็รู้สึกว่าแค่ทำให้ผมแข็งแรง แต่ไม่ได้ อาจสร้างอะไรผมขึ้นนิดหน่อย แต่คงไม่ได้ปลูกขึ้นแบบเหมือนกับปลูกผมขนาดนั้นครับ คือก็ทำให้ผมแข็งแรงขึ้น และให้รู้สึกดีขึ้น ครับผมคิดว่าแบบ ผมสุขภาพดีอย่างเงี้ย แล้วก็จะรู้สึกดีขึ้น โอเค ก็มาถึงว่า ทำยังไงนะครับ ก็อยากจะมาแนะนำ ผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งครับ ที่ลองใช้มาแล้วก็คือ Neo Hair ครับ ไม่ได้มาขายนะครับ แค่มาแบบแนะนำเคล็ดลับ นิดหน่อยว่าแบบทำยังไงมันถึงจะแบบได้ผลที่ดี ดีที่สุด เพราะว่าผมก็ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วก็มีเทคนิคการใช้นิดๆหน่อยๆอยากจะมาแบบ เล่าให้คนอื่นฟังนะครับ อันดับแรกก่อนเลย Neo Hair เราจะไปซื้อได้ที่ไหนนะครับ ซื้อได้ยังไง และราคาเท่าไหร่ คือถ้าคนทั่วไปที่ไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับ จะซื้อได้ราคา หกร้อยหกสิบ บาทนะครับ คืองั้นเราก็ต้องสมัครสมาชิกซะครับ สมัครสมาชิกแล้วน่าจะเสียร้อยหนึ่งแล้วก็ ถ่ายสำเนาบัตรไปให้แบบคนขายครับ แต่ว่าถ่ายสำเนาบัตรแล้วก็ต้องเซ็นอะไรไปด้วยนะครับ ว่าแบบ สำเนาบัตรนี้ใช้ในแค่การสมัครสมาชิก Neo Hair อย่างเงี้ยครับ ก็กันเขาไว้ไปทำอย่างอื่นนะครับ ก็เซ็นเอกสารแล้วก็เขียนเหตุผลในการ เซ็นให้ดีๆครับ ก็เราก็จะได้ซื้อได้ในราคาประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบ สามร้อยเก้าสิบห้า สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทประมาณนี้ครับ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คือใน Lazada บางร้านก็จะมีขายครับ แต่ก็ไม่ชัวร์ว่าของแท้ไม่แท้นะครับ ต้อง ต้อง ต้องไปดูดีๆว่าแบบ ว่าร้านเขาน่าเชื่อถือขนาดไหนครับ และข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือ ของแต่ละล็อตเนี่ยมันจะ มันจะไม่เหมือนกันครับ มันจะไม่เหมือนกัน ผม รู้ รู้สึกได้จากการใช้งานมาแล้ว คือบางล็อตอาจจะรู้สึกดีมาก บางล็อตอาจจะรู้สึกเฉยๆเลย แต่เราจะมีวิธีแก้นิดๆหน่อยๆครับ ว่า ว่าทำยังไงมันถึงจะแบบ โอเค ทุกครั้งที่ใช้นะครับ โอเค ต่อไปมาที่แบบเราควรเริ่มใช้ตอนไหนครับ แนะนำให้เริ่มใช้ตอนที่เรายัง มีผมอยู่ หรือว่าอ่ารู้สึกว่าผมกำลังเริ่มร่วง เริ่มร่วงครับ ก็เริ่มใช้ได้เลย ก็ ถ้าผมรู้เร็วกว่านี้ผมน่าจะใช้ตั้งแต่อยู่ปริญญาตรีแล้วครับ คือตอนนั้นก็ผมเริ่มร่วงแล้ว เริ่มรู้สึกว่าเริ่มผมบางแล้ว ผมเริ่มร่วงง่ายแล้ว เริ่มไม่กล้าไว้ผมยาวแล้วอย่างเงี้ย คนที่มีปัญหาจะรู้จัก รู้จักเองครับ คือให้เริ่มใช้ตอนที่ตัวเองยังมี ยังมีผมยังมีรากผมอยู่นะครับ ผมยังขึ้นอยู่แต่ อ่า ผมอาจจะบางลงหน่อยเงี้ย อ่า ให้เริ่มใช้ตอนนั้นเลย แล้วก็ ต่อไป ถ้าจะเริ่มใช้ต้องทำยังไงก่อน อันดับแรก อันดับที่ อันดับแรกเลย ถ้าตัดสินใจจะใช้ครับ คือต้องหยุด ยาบำรุงผมหรือว่าแบบยาสระผมที่ สมุนไพรอะไรต่างๆของคุณเนี่ยหยุดไปเลย หรือยาเคมียาอะไรทุกอย่างให้หยุดนะครับ หยุดไปแล้วก็ หนึ่งอาทิตย์ก่อนใช้นะครับ ควรจะใช้ยาสระผมเด็ก ในการสระผม เช้าเย็นก็ได้ครับ หรือเย็นเฉยๆก็ได้ครับ แต่ใช้ประมาณหนึ่ง หนึ่งอาทิตย์ครับ ใช้ยาสระผมเด็กสระไปก่อนครับ ซึ่งยาสระผมเด็กที่ผมคิดว่าโอเคที่สุดที่ลองมาแล้วครับ ที่ลองมา หลายยี่ห้อแล้ว อ่ะตัวนี้ดีสุดครับ เป็น Baby My Ultra My ครับ เป็นสูตร original ครับ เห็น เห็นมีสูตรใหม่ขึ้นมาแล้ว แต่ว่าสูตรนี้ work สุดครับ สีเขียวเนี่ยครับ แล้วก็ ถ้าครบหนึ่งอาทิตย์แล้ว โอเค ก็ค่อยเริ่มใช้ Neo Hair ได้ ก็คือ เวลา เคล็ดลับการใช้นะครับ หนึ่งคือ ถ้าเราได้มาแล้ว Neo Hair เอาไปแช่ตู้เย็นเลยครับ เอาทั้งเนี่ยเนี่ยไปแช่ตู้เย็นเลย แช่ช่องผักนี่ครับ แช่ที่ไม่ค่อยเย็นมาก เอาไปแช่นั้นแล้วก็แบบถ้าจะใช้ก็ก็ค่อยเอาออกมาใช้ แต่เวลาก่อนใช้คือเอาไปแช่เย็นไว้ ก็แช่ไปเลยครับ แล้วเวลาเราอาบน้ำ อะไรเสร็จ สระผมด้วยอันนี้ แล้วก็นวด นวดเบาๆครับ ไม่ต้องทำแรง อ่า แล้วก็ ออกมาเช็ดผมให้แห้ง แล้วก็เป่าผมให้แห้งด้วยพัดลม ผมว่าพัดลมดีสุดครับ เพราะไดร์ผมก็ลองแล้ว แต่พัดลมดีสุด แล้วก็ใช้หวีเนี่ยครับ หวีที่เป็น ความ ความถี่ที่มันห่างๆหน่อยครับ แล้วก็เป็นใหญ่ๆหน่อยครับ ที่ไม่ไม่แหลมเป็นทู่ๆนี่ครับ หวี หนังหัว เพื่อกระตุ้นรากผมนิดๆหน่อยๆนี่ครับ แล้วก็สักรอบหนึ่งสองรอบนี่ครับ ก็จะรู้สึกจะกระเดียมนิดๆหน่อยๆครับ โอเค แล้วพอพอ ผมแห้งแล้วอย่างเงี้ยโอเคหวีแล้ว แล้วก็เริ่มไปฉีดได้ปุ๊บก็เอานี้ ไปฉีด ที่บริเวณที่เราต้องการนะครับ ก็แถวกลางหัวแถวอะไร ไม่ต้องฉีดเยอะครับ ผมลองแล้ว ก่อนหน้านี้ผมไม่ผมไม่รู้ว่าต้องเอาแช่ตู้เย็น ก่อนที่ผม ไม่ได้เอาแช่ตู้เย็นครับ คือต้องใช้ต้องฉีดเยอะมากแล้ว สิบห้าวันอย่างเงี้ยหมดแล้วขวดหนึ่งอย่างเงี้ย คือมันใช้ใช้เยอะเกินไปถึงจะแบบรู้สึกโอเคครับ แต่อันเนี้ย ตั้งแต่ที่ผมแช่ตู้เย็นมา มี ยี่สิบห้า วันครับ เดือนหนึ่งครับ คือแบบไม่ต้องฉีดเยอะ คือถ้าฉีดเยอะมันจะรู้สึกจะรู้สึกแสบหนังศีรษะมากเลยครับ คือในมันก็จะ คือมันรู้สึกว่ามันยามันออกฤทธิ์มันได้ผลนะครับ รู้สึกแสบนิดหน่อยๆครับ ร้อนๆหน่อย อ่านั้นก็เลยเราไม่ต้องใช้เยอะ เราจะลดปริมาณการใช้ได้ได้มาก ก็คือฉีดสัก เก้าหรือเก้าจุดหรือสิบสองจุดนี้ก็ได้ครับ แถวหัวครับ ก็ไล่ไปเป็นแถวเป็นแถวไป แล้วก็นวด อ่าแล้วก็ เวลา จะนวดอะไรจะสระผมให้ตัดผมตัดตัดเล็บให้สั้นครับ เล็บต้องสั้นเลย คือเล็บก็จะแบบถ้ามีเล็บก็จะไป ขูดหนังศีรษะขูดอะไรได้ครับแล้ว ตัดให้สั้นแล้วก็เอาเนื้อเป็นนวดมันให้ไม่ให้โดนเล็บนะครับ ก็จะประมาณนั้นครับ แล้วก็ถ้านวดเสร็จแล้วครับแล้วก็เอาไอ้ที่เรานวดที่มันติดมือครับมาทาที่คิ้วทาที่หนวดทาที่จอนทาที่คางอย่างนี้ก็ได้ครับ ก็เป็นการ ใช้ให้มันคุ้มค่าอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันครับ โอเค แล้วก็ต่อไปข้อสังเกตและความรู้สึกเมื่อใช้นะครับ ข้อดีของมันเลยก็คือแรกๆเลยครับใช้แรกๆเลยยังยังไม่ยังไม่รู้หรอกผมหนาขึ้นหรือไม่หนาขึ้นหรือมันแข็งแรงขึ้นไหมแต่อย่างแรกคือที่รู้สึกก็คือ มันรู้สึกว่าผมเริ่มแข็งขึ้นเริ่มมีน้ำหนักมากขึ้นไม่แบบอ่อนๆปลิวไปตามลมแล้วก็ร่วงง่ายๆเหมือนแต่ก่อนครับอันนี้คือแรกๆก็เริ่มรู้สึกแล้ว แต่จะเริ่มเห็นผลว่าเออมันเริ่ม มันเริ่ม แข็งแรงขึ้นมันเริ่มโอเคขึ้น สามเดือนครับ อ่าสามเดือนเป็นต้นไปน่าจะประมาณนั้นแล้วต้อง ทั้งเช้าเย็นครับสระผม แล้วก็ฉีดสระผมฉีดเช้าเย็น คือคือก่อนนอนแล้วก็ แล้วก็ตื่นเช้าอาบน้ำสองครั้งสระผมสองครั้ง ฉีดวันละสองครั้ง โอเค และต่อไป ข้อสังเกตเพิ่มเติมครับ คือบางทีถ้าใช้ใช้ไปครับ อ่าด้วยความที่เราสระผมอาจจะ ไม่ได้สระแรงสระไม่ค่อยๆทำอย่างเงี้ยครับและหรืออาจจะเพราะอันนี้มีสิ่งตกค้างบ้างนิดหน่อยบางทีจะทำให้มันเหมือนมีใยๆหรืออะไรที่ติดหนังหัวเราอย่างเงี้ย อ่าอันนั้นก็ให้แบบสักอาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ยเราก็ต้องสระให้มันแรงขึ้นหน่อยครับแบบ อ่าขยี้หน่อยเหมือนเอาพวกนี้ออกไปด้วยทำเรื่อยๆทำเรื่อยๆครับไม่ต้องไปทำแรงๆ ทุกวันก็ทำอาทิตย์ละครั้งนี้ครับคือจะให้มันสะสมเพราะผมก็ใช้มานานพอสมควรแล้วมันจะมีคราบๆนิดนึงเพราะว่าผมทำค่อยๆอ่าดังนั้นก็เลยเพิ่มแรงในการ นวดในการสระผมก็จะช่วยขึ้นช่วยให้แบบไอ้พวกใหญ่ๆพวก คราบขาวๆมันออกไปได้ครับ แล้วก็ อ่าที่พูดมาก็คือมันอยู่แต่ละบุคคลนะครับก็ก็ลอง ก็ลองเอ่อใช้ดูลองสังเกตอาการตัวเองดูแล้วก็เหมือนกับที่บอกไปตอนแรกก็คือของแต่ละล็อตเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกัน อ่าคือคุณภาพมันมันดูแล้วมันมันไม่เหมือนกันทุกล็อตครับแต่ว่าถ้าเราเอาไปแช่ตู้เย็น อ่ามันจะช่วย ลดปัญหานี้ลงครับคือมันจะยามก็ยังได้ผลที่โอเคกว่าที่เราไม่แช่ตู้เย็นครับ อันนี้ confirm ครับ โอเค ก็ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ ฝากไว้ก็คือ แช่ตู้เย็น หนึ่งคือแช่ตู้เย็นตรงช่องผักก็ได้ครับ จะได้ไม่ต้องเย็นมาก คือซื้อมาก็แช่ไว้เลย อ่า แล้วก็จะใช้ค่อยแบบเอาออกมา คือเป็นการเก็บรักษาไว้ตู้เย็นไปเลย อ่า โอเค แล้วก็สองก็คือตัดเล็บให้สั้นๆ ตัดเล็บให้สั้นๆไว้ตลอด คือเวลาสระเวลาอะไรแบบ จะได้ไม่ไปขูดหนังศีรษะ อ่า แล้วก็ใช้หวีในการหวีกระตุ้นหนังศีรษะ เวลาที่ตัดออกไม่แห้งครับ แล้วก็ต้องหวีเป็นหวีที่ฟันห่างๆเงี้ยครับ โอเค จะได้ไม่ไปดึงผมอะไรมากครับ ก็ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ก็ลองใช้ดู หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์สำหรับ คนที่ยังคนที่มีปัญหาเรื่องพวกนี้ครับ จะได้มีความมั่นใจที่มากขึ้นครับ โอเคครับ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ ครับ สวัสดีครับ